สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับครัวกระทะทองบายน้ำอ้อยค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำเมนูสปาเกตตี้ซอสกุ้งค่ะเป็นสปาเกตตี้สไตล์อิตาเลียนนะคะทำง่ายๆนะคะจะเป็นที่โปรดปรานของทุกๆคนในครอบครัวเลยแล้วก็สามารถทำให้กับเพื่อนๆได้ทานได้นะคะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ซอสกุ้งนะคะเข้ามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะกุ้งแชบ๊วยค่ะพอดีว่าใส่กล่องไว้ว่าฟรีซไว้นะคะเป็นกุ้งแชบ๊วยจากเมืองจันทร์ เห็ดแชมปิญองสดค่ะ และนี่นะคะเป็นเครื่องเทศนะคะเครื่องเทศก็จะมีโรสแมรี่ใบไทม์แล้วก็ พาสเล่นะคะแล้วก็นี่เป็น basil leaf นะคะเป็นใบกระวานนะคะ และนี่เป็นเนยนะคะเราวันนี้เราจะผสมกันทั้งเนยจืดและเนยเค็ม และที่สำคัญที่สุดคือส่วนประกอบเป็นซอสปรุงรสของทางครัวกระทะทองโดยเฉพาะเลยอะค่ะเป็นสูตรพิเศษของเรา มะเขือเทศสดนะคะอันนี้ต้มแล้วนะคะต้มแล้วและนี่เป็นหอมใหญ่ซอยค่ะคุณผู้ชมแล้วเราวันนี้เราจะใส่ส่วนผสมของอ่า tomato เป็นซอสของอิตาเลียนนะคะเอามาเป็นมา mix กันเพื่อให้ได้กลิ่นนะคะน้ำมันมะกอกค่ะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะยี่ห้อนี้ดี แล้วก็เป็นพริกไทยนะคะพริกไทยดำแล้วก็มีเกลือป่นค่ะแล้วส่วนเส้นสปาเกตตี้นั้นแล้วแต่ใครจะชอบนะคะว่าจะเป็นเส้น เฟตตูชินี่หรือว่าเส้นสปาเกตตี้หรือว่าจะเป็นเส้นมักกะโรนีเส้นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วก็ส่วนซอสนั้นนะคะจะเราจะทำกันอีกอีกคลิปหนึ่งแล้วส่วนตอนนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคอยดูกันตอนทำนะคะ